สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะเข้ามาพ้อกับแอดมินในวันจันทร์ที่ 24 ตุลาคมเนาะจ้ะมื้อนี้แอดมินก็สิพาพี่น้องสุภูสุคนไปเบิ่งแนวทางรัฐบาลไทยตัวเลขเด็ดตัวเลขดังงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายนเนาะจ้ะสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของสายด่วนคนศรีษะเกษคุณหญิงงามใจ @ญ้ออินเตอร์ต่อด้วยแนวทางแอดสาพารวยแล้วก็แนวทางไอ้ไข่ให้โชคเนาะจ้ะก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์จากพี่น้องเด้อจ้าเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยจ้ะเริ่มต้นกันที่แนวทางของสายด่วนเม็ดเดียวแนวทางของคนศรีษะเกษเนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1พฤศจิกายนซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้สายด่วน61นะพี่น้องเด้อสายด่วน61ต่อด้วยเลขซอง52เนาะจ้ะสายด่วน61เลขซอง50,000 52เด้อพี่น้องเด้อแคปไปเบิ่งจดไว้เบิ่งกันเด้อจ้ามาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของคุณหญิงงามใจเนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1พฤศจิกายนซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งที่หลัก8ได้อพี่น้องเด้อจุด2ตัวที่ให้ก็มี86 84 64 43 63 83ต่อด้วยชุด3ตัวซึ่งก็มี486 386 368และ383เด้อจ้ะวิ่ง8บน86 84 64 43 63 83ชุด3โต486 386 364และ384 3โตเม็ดเดียวให้486 2โตเม็ดเดียวก็คือ86 68เด้อพี่น้องเด้อ3โตเม็ดเดียว486 2โตเม็ดเดียว86 68มักก็แคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะแล้วก็ไปหาจัด lottery ติดเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันเลยจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของ@ญ้ออินเตอร์เนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1พฤศจิกายนนะจ๊ะซึ่งงวดนี้แอดญ้ออินเตอร์เพิ่นก็ให้เด่นบนที่หลัก5กับหลัก6วิ่ง5ชุด3ตัวที่ให้ก็คือ584และ655ต่อด้วยชุด2ตัวบน85และ86เด้อพี่น้องเด้อ3ตัวเป็นเดียว584 655 2ตัวบน85และ86ต่อด้วยแนวทาง2ตัวล่างก็ให้ตัวเด่นที่หลัก2กับหลัก8แล้วจ้ะวิ่ง2ชุด2ตัวล่างก็คือ22 28และ68เด่นล่าง2กับ8วิ่ง2 2ตัวล่าง22 28และ68ต่อด้วยตัวฟันเบิร์นผลฟันบนให้284และ82เด้อพี่น้องเด้อ284และ82 2ตัวล่างฟันให้2662เด้อจ้าฟันล่าง2662แคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้าแนวทางของแอดญ้ออินเตอร์เนาะจ้ะ เด่นบน5กับ6เด้อพี่น้องเด้อเด่นล่าง2กับ8จัดไปอย่าให้เสียเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของแอดญ้ออินเตอร์ ไปเบิงแนวทางชุดต่อไปกันเลยจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของ แอดสาพารวยเนาะพี่น้องแนวทาง รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1พฤศจิกายนซึ่งแอดสาพารวยเพิ่นก็ให้ชุด2โตก็คือ21 24แล้วก็27เน้นให้29และ17เด้อพี่น้องเด้อวิ่งรูดหลัก2ชุด3โตให้ก็คือ529และ917เด้อพี่น้องเด้อวิ่งรูด2 3โต529และ917เน้นให้29และ17เด้อพี่น้องเด้อโตแดงๆเนาะจ้ะ29และ17มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของไอ้ไข่ให้โชคกันต่อเลยจ้ะเป็นแนวทางเลขท้าย2โต lottery เนาะจ้ะนั่นก็คือ38 35และ37เด้อพี่น้องเด้อ38 35และ37แนวทาง1พฤศจิกายน2565แคปไปเบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้าบ่ว่าสิเป็นแนวทางของสายด่วนคนศรีษะเกศคุณหญิงงามใจแอดญ้ออินเตอร์หรือว่าแนวทางของแอดสาพารวยแคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้าเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า